เอารถ
อืม
มุ่นอุ้ยไม่เขากระสอบ
หมุนอุ้ยปุ้ย
โอ้ยคำว่าอยู่สูงเนาะ
โอ้ได้มาหลายอยู่เด้อ หังใหญ่อยู่เด้เนาะนี่เนาะ
ไง
เออ
เอาเพ่อันนางคำพัดเบิ่งได้ไหม
อืม
นี่
แพ่
เออ
ดิ
นางแหน่
อันนี้นางอันนี้อีนางอันนี้
อันนี้นาง
เออมันยังมีหน่อยนึง
<laughs> อันนี้นางวะ
อันนี้นาง
อุ้ยใหญ่เนาะ
เดี๋ยวเขี่ยแม่บ่ได้ถึงกัน้เลย
โอ
อันนึงหากลาง อันนึงหานาง
อันหนึ่งหากลางอันหนึ่งหา
อันนึงหาก้อย
พากันจบ
นาง
เนี่ยพากันจบทหารจบรอดอ
จ้า
บ่สู้ไอ้บ่เป็ดตือนี่แน่นเขาเปียว
แม่นบ่จ้า
แน่นอนนี่ดีวะ
บ่าวหนุจบรอดอแลนหนีก่อนหมู่ แซ่บบ่
เราดอคือแล่นนี่เอาเอาเอาห้างค่อยมา
โอเค ตอนนี้กำลังจะแบ่งกันเด้อค่ะ เพิ่นเอิ้นเอียงก่อนแม่นางบ่นะอันนั้น
เออนางต่อนี่
นางโต
อืม
หุ่นมันเนาะ
พวกว่ามากเลย
กินได้
กำลังพอดีกินเลยนั่นนะ
อืม คำพอดีกินตัวอันตอนแรงค่อยก็จูดเลยตัวหักกันเลย
เดี๋ยวเอาไว้กินหลังออกพรรษาอันนั้น
อยู่สองคนกับเมียพรก่อน วิเอ้ยหางตัวหางเราจะบ่ต้องมาเบิ่งกระตามมันสินี่
<laughs> อู้แต่หังอยู่น้ำเฮานี่ก็ใหญ่เด้เนาะ
ฮะ
ยามันห้างก่อนหอบมันจาก
แม่น
เอาเลยทันทีผมก็อยู่นี่ที่
เอาโล
หังใหญ่อยู่เนาะจ้ะปู่
อันเอาไว้เอาไว้นี่สิไปวิไปเอาไว้นี่สิไปค่อยๆจูดเพื่อพ่อเฒ่าค่อยจะไปทางนี้ไป
เอาเลย
อีพ่อนี่
แม่นควมเนี่ยฮะเนาะ
อืมบ่ซักก็ไปเอาห่างๆกับเขาอีสาหันสองคนพูนบนมีเพิ่นญาติอีก
เออเนี่ย
เนี่ยไปเรื่องห่างนะครับอาจารย์
อืม เอ้ยท่ออันหัวนี่แหล้วมันเว้า
แต่บางบอล
ตอบตือ
แต่ว่าฟุตบอลนะ
โอ้ยมันบ่ซ้ำสวัสดีเห็นเห็นยังซ้ำเก่าอยู่
ฟังเมียปลาให้ให้จังเลี้ยงหังกันสำล้อจักรยาน
บ่ก็ไว้กินล่าพู้นแหล้วมันยังแซ่บเด้บัดนี้
ถ้ามาได้มันมากไงแต่บางบอลเด้
<laughs> ห้างนั่นมันยังน้อยอยู่
ยังบ่ทันเห็นเลยไปซอกสามเทื่อเลยบ่เห็นเนาะ
มาเฮ็ดกลางแจ้งค่ะคงคงเห็นหุ่งเนาะใกล้จะ
ไม่แต่
ว่าห่างหัน
ค่ำแล้วค่ะ อยู่ในสวนก็ได้
อะไร
ธรรมดา
ธรรมชาติ
อ่า
ห่าง
ตัวลูกแม่อะไรเนาะยังไม่ได้กินช่วงสามปีเลยตัวลูก
อืม เจ้าได้ไปหาหมองเหลือตอนลุมเลย
หากินตั้งแต่ขุดเอาอยู่น้องไปรุ่นไปเลย
อืม
มีแต่นางใหญ่ๆ
แต่ไม่รู้ขุดถูก
อ้าวแมงวันก็อยากกินน้ำบัด
อืม มิดแล้ว
หาก็เอามาเด้นี่
อืม
อ๋อมันก็ห้อยเลยบัดเลย
คั่วเลยเฮีย
โอ้ทอดหนังใหญ่ๆเนาะ
โอ้สุดยอด
คอยเก็บเราไหม
อ่า
คั่วเลย
โปะเลย
อิ่มแล้วนู่นน่ะยังบ่ทันได้ปั่นกันหมดแล้ว
อิ่มแล้วจ้ะ
อืม
ผู้แกะอิ่มก่อนแล้ว
กูได้มาปีแล้ว
ฟาดเลยเว้ย
กินแล้วบ่
สุเจ้าหมายปีแล้วก็โอ้ยขอบคุณหลายๆไปเลยไปเมื่อสุเจ้าหัน
มาปีแล้วกับวิทย์
เอา ไปค่อยพาไปส่งไปส่งทัวร์ลิง
กูไปไว้อำเภอแล้วมันลงเข้าหลาย
สวยงาม
เอ๊ะว่าบีบหัวมือมือจะพอ
มากินต่อน้ำกันเด้อจ้ะ
อืม
ต้องเอามาต้มให้สุกเขาก่อนเนาะค่ะคงจะแบ่งกัน
อืม ได้สี
ได้สี่เอาได้สามก็ได้
ตอนนี้ก็ เอาสุกแห้งอยู่บ่บานุอันนี้
ไหนจะให้ต้มลวกให้สุกหน่อย
มันบางพวกเราได้สาม
ลวกให้สุกเลยเนาะ
อืมบางโพด
เอาแล้วผู้คอตายกู กูบ่กินละโต ซอยจุคาโคง
เอาหยัง
มา
อ่ะ
อ่ะ
ตอนนี้ก็สุกแล้วเด้อค่ะกำลังจะตักขึ้นมากรองเขาก่อนเนาะ
อันซาวออกแล้วทีเนี้ยฮะ
อืมเอาฮะเอาทำน้าไปนี่เออใส่ถาดเลย
ใส่ถาดแม่นบ่ โอเค
ก็เลี้ยงปีนึงเขายังบ่ทันได้เงินเขาสองพันจังเลย
ต้มให้สุกค่ะ คงแบ่งง่ายเนาะยามจะไปเฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดง่ายค่ะ
ลวกเออ แม่น
ค่อยเลยเคยขึ้นสิฮันค่อยเลยบ่ขาย
อืมสุกเรียบร้อยแล้ว
อ่ะบ่ได้ทำ
บ่ได้ซ้ำ
มันทำ
ต้องเอา
โอ้โอ้บ่ได้วะโอ้แล้วมุ่นเลย
ต้องเอาทัพพีตักขึ้นมาน่ะล่ะ อืมค่ะ
อืม
โอ้ยลูกมาแล้วมันสิพึ่ง
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็
ข้ามเขาส่วนงอก
หั้งนี่ก็ถือว่ายังบ่ได้หลายปานใดแม่นบ่บ่าวนุ
อืมมันบ่ได้มันไอ้จริงมันไหลอยู่มันตกมันเหี้ยอยู่เขาแบบไป
ต้นน้ำก็มี
อ๋อ
ครึ่งหมดเลย
ตกเป็นครึ่งหนึ่งพู้นค่ะ
อืม
อืม โอเค
ไปตำเพชรหอมหอม
เออ
อ่า
บัวหลายๆเลย
มันเอาออกเลยเอาออกคุมือให้
มก
มื้อนี้เฮ็ดหยังกิน
ดี
มกไฟตู่
เออ
หมก อ่า หมกต่อใส่ผักอีตู่จ้ะ
อืม
ผักก็มีแต่ผักอีตู่เนาะบ่ได้ไปหาผักเรียบร้อยไปแบ่งกันละจ้า
เออ อ่ะ เรียบร้อย
มันเอา
ไปเลย
ใส่ไว้เอา
แบ่งต่อเด้อจ้ะทีนี้ คนละสามพูด อืม
อืม
เริ่มแรกก็พูดละหนึ่งทัพพี อ่า
ไปชิดปลาทียังได้วังสิบกว่าตัวอยู่
อืม มึงได้พูละทัพพี
เออปลาก่า
สองนาทีแล้ว
หกเจ็ดตัว
สองทัพพีแล้ว
กบตัวหนึ่งปลาคีรามตัว
ทัพพีที่
ตัวมัน
ทัพพีที่สามเนาะนี่เนาะ
มันไหลมาเนาะจะมันฟ้ามือ
อืม
ทัพพีที่
พอละ
ไหลมาเบียงนึงกำเดียว
สาม
เอาเพิ่มมาเว้ยอันนี้
นึง
อ่าโอเค
บ่หมดทำไมหั่น
อีกพูดหนึ่งจะจะเอาไปให้
ว่าแก่ ปลาบ่กิน
ย่า
ย่าเฒ่าจ้ะ
มะเพรา
เออ
เป็น เอ่อ แม่ย่าของพวกเรานี่ล่ะค่ะ
มันบ่กินนะบัว กินมันตอดในนึงหั่นน่ะตอดแล้วก็
ก็เลยต้องแบ่งให้เพิ่นไป
เวียนไปย้ายหนี
โอเคเสร็จเรียบร้อยจากการแบ่งต่อเนาะจ้ะ
ฮอดก็แจ้งไอ้ต้นพุ่นน่ะก็แจ้งเออค่าน้ำยาวมันขั้วอีลูกเก่าเลยมัน
เอาน้ำมัน
โอเค
โอ้มองหันขั้วอีลูกเก่าเลยเนาะโอ้ยตุ๊กอากานี่แต่ปลาชะเยงข้าวหลงมกปลาชะเยงเลยมึงไอ้ตู้ก็มีเหรอ
มัด
เฮ้ย
ไอ้ตู้
ยังบ่มีสะบ่เอ้าอันนี้อันนี้เพิ่มมือได้นี่เลย
มุ้ยมุ้ยสามมุ้ยเหรอ
เออ
ได้เปลี่ยนเลยมุ้ยเนาะ
เออไม่เว้ยให้กูไปฮอดอันอบตให้กูก็แบ่งกัน
อืม แบ่งเรียบร้อยคนต่อไปจะเป็นการหมกต่อของพวกเราเด้อค่ะ
บ่ได้มีแต่หลาย
เฮ็ดกับข้าวแบบง่ายๆเด้อค่ะมื้อนี้
ง่าย
อ่า
นี่ครับ
ใส่ตอลงไปเครื่องเราก็จะมีแต่พริกกับหอมแดงเด้อค่ะ
อืม อืมบ่ได้มีแต่หลายแล้วก็เอาน้ำมาใส่จักหน่อย
โอเค ใส่หมดหรือเปล่า
อืมใส่จักหน่อย
ใส่น้ำน้ำค่ะ แล้วก็ใส่พริกลูกโดดลงไปเลยเด้อค่ะเมื่อกี้บ่าวนุ
อ่าใส่ไปลูกโดดอันนี้ก็ชูรสอ่ะ
อ่า อ่า ใส่ชูรสลงไป
เสือรสดีจังหน่อยเด้อ
อ่ารสดีนิดนึงอ่า
อืม อันนี้ก็ เสือข้าวคั่วจังหน่อยของผมเด้สูตรของผมผมมักแบบนี้เด้
ใส่ข้าวคั่วคือจั่งอ่อมนี่บ่
อืมเอาง่ายๆอ้อมนี่แหละเสือข้าวคั่วจังหน่อย
ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยให้หอมว่าซั่นค่ะ
หอมข้าวคั่ว
อ่า
แบบนี้ก็ปลาแดก ปลาแดกหรือปลาร้าป่ะ
ใส่ปลาร้านิดนึง อ่าทีนี้เราก็คนให้เข้ากัน
เข้ากันจังหน่อย
เพราะว่าต่อเราสุกแล้วเด้อค่ะทุกคน อันนี้ก็คือ อ่าพอเข้าเครื่องเข้ารสน้ำเดือดอีกรอบนึงก็คือสุกแล้วเด้อค่ะ ใส่ได้แล้วแม่นบ่
เออ แม่น
อ่า ก็เหลือแต่ใส่ผักอีตู่เนาะ
รอ เออใส่ในบ่
อ่า บ่าวนุว่าใส่ใบมะกรูดนำจักหน่อยก็ได้ค่ะคงหอมเนาะค่ะ
อืมกูชิ อืมอืม
อ่า ตบท้ายด้วยใบแมงลักจ้า ไปเลย
อืม เอาสิมันดูจะมักเค็มมักจาง
เอาส่ำนั้นล่ะค่ะ พอแล้ว
น้ำปลาจะหน่อยเนาะมันจะมีรสชาติดึงรสชาติขึ้นมาเลย
โอเคเพิ่นว่าเติมน้ำปลาแหน่ว่าซั่นจักหน่อย
อืม อ่ะเฮ้ย นะครับ
อ่า
อืม
อ่า เสร็จแล้วจ้า
มามาอืม
แสงก็บ่ค่อยมีเด้อค่ะทุกคนใกล้ค่ำแล้ว
อืมข้ามมันกินข้าวแล้วก็อาบน้ำมันก็นอนน่ะ
ค่ำแล้วเตรียมข้าว มาเด้อจ้า มากินหมกต่อนำกันค่ะ
เรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วหมกต่อของเราเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หมกต่อของเฮามาเด้อจ้า มากินข้าวแลงนำกันแซ่บๆจ้า
มันเอิ้นชื่อมันมาจาก
มีแต่แม่ใหญ่ๆงามๆเลยค่ะ
กูไปไว้อำเภอแล้วมันลงเข้าหลาย
สวยงาม
เอ๊ะว่าบีบหัวมือมือจะพอ
มากินต่อนำกันเด้อจ้า
อืม